เราจะนั่งรถเมล์นะครับเพื่อไปต่อรถไฟ
อ๋อ นี่ถึงแล้วแต่ว่าเจอร้านขนมปังน่ากินมากเลยขอแวะหน่อย
ที่มาของเราก็คือ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟ
ไปอีกสายหนึ่ง
เพื่อเข้าไปดิสนีย์แลนด์นะครับเป็นรถไฟ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์
อยู่ที่บ้านเราสบายอยู่ที่นี่เราต้องแบบผจญภัยในโลกกว้าง
รถไฟเป็นรูปอะไร
มิกกี้เมาส์มาแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ดิสนีย์แลนด์จริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็โรงแรมในดิสนีย์นะคะ จะมีทั้งหมด3โรงแรม แต่เราพักโรงแรมที่ชื่อว่าฮอลลีวูด หนูมีแบบมิกกี้เมาส์อยู่บนหัว เฮ้ยมันเท่อะปู่แม็กปู่แม็กโอ้ยหนาวมากเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ร้อยแก้วก็อยู่ที่สนามบินดอนเมือง คือเราเนี่ย จะไปฮ่องกงกันค่ะ และเป้าหมายที่เราจะไปในครั้งนี้นะคะ ก็คือ
ดิสนั่น
ดิสนีย์
ก็นี่มันดิสนีย์ตรงเราตรงไปตรงนู้นเขาเรียกว่าดิสนั่น
หนูจะซีเรียสหน่อยก็ ไปดิสนีย์แลนด์ คือร้อยแก้วจะบอกว่าร้อยแก้วอยู่ดิสนีย์แลนด์ให้ฉ่ำเลย เพราะว่าแบบ พักใน Hong Kong Disneyland เลยร้อยแก้วเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอะคือแบบเด็กมาก
ตัวเล็กๆ
แล้วก็ยังไม่เคยแบบพักใน Hong Kong Disneyland เลย วันนี้ร้อยแก้วก็เลยจะไป ตะลุยดิสนีย์แลนด์ค่ะ
แล้วแก้ว บอกหรือยังว่าวันนี้เราเดินทางไปกับ
สายการบินแอร์เอเชียและสามารถเดินทางจากดอนเมืองไปฮ่องกงได้เลย ทุกวันแบบมีไฟทุกวันเลย แล้วก็สามารถเดินทางจากเชียงใหม่ไปฮ่องกงเลยก็ได้เลยนะป๊าป๊าแบบที่ว่าใครอยู่เชียงใหม่ก็สามารถไปฮ่องกงได้แบบไม่ผ่านกรุงเทพป๊าป๊า
ไม่ต้องมาที่ดอนเมืองไม่ต้องมาที่สุวรรณภูมิแล้วไปเดินทางไปไม่ต้องก็อยู่เชียงใหม่ก็ไปได้เลย
ใช่ไม่ต้อง แต่ถ้าใครอยากไปเที่ยวเมืองนอกง่ายๆนะคะ สบายๆและแก้วแนะนำฮ่องกงเลยค่ะ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่า
ตอนนี้กำลังจะปิดเทอมนะครอบครัวไหนอยากจะพาเด็กๆนะครับไปที่ฮ่องกงไปดิสนีย์แลนด์ก็นี่เลยครับแอร์เอเชียเลยครับ
แนะนำเลย เดินทางง่ายๆไปกับแอร์เอเชียแค่2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ
ไฟนี้นะครับตอนนี้เวลาตี 5ทำไมเราถึงเลือกเวลาเดินทางตอนนี้เพราะว่าเราไปเช้าที่นู่นปุ๊บเนี่ยเราก็เที่ยวได้เยอะเลย
ใช่เราก็จะได้เล่นเยอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกงค่ะ
ซึ่งหลายคนอาจจะนึกว่าเราจะนั่งแอร์เอเชียไปเป็นเครื่องบินไม่ใช่ครับเรานั่งรถทัวร์ไปฮ่องกงวันนี้ ตอนนี้เรามาถึงฮ่องกงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลย
เพื่อความปลอดภัย เราขอแนะนำให้ท่านรัดสายเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำที่
โอเคครับ ตอนนี้เราซื้อบัตรโดยสารแล้วครับ เป็นบัตรเติมเงินนะเขาเรียกว่า Octopus Card นะป้าจ่ายไปใบละ
ออคโต ปัส
200 เหรียญนะครับ 200 เหรียญนี่เป็นค่ามัดจำบัตรอยู่ที่ 50 เหรียญแล้วก็ใช้เงินได้ทั้งหมด 150 เหรียญ เดี๋ยวเราจะใช้บัตรนี้นะครับขึ้นรถไฟไป
ดิสนีย์แลนด์คนละเรื่องแล้ว
นะได้บัตรเป็นของตัวเองแล้วนะ อย่าให้หายนะ
ได้เลย
โอ้โห อากาศเป็นไงร้อยแก้ว
อากาศเย็นมาก
เย็นมากเลยอะตอนนี้ อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยอ้อ
10 องศา10องศา 10องศา
ฮะ แล้วก็ดูแต่งตัวกันมาดิ ครับเรากำลังจะนั่งรถ Uber นะครับไปที่ดิสนีย์แลนด์ก็อยู่ที่ 158 เหรียญแต่ว่าวันนี้เราอยากจะลองนั่งรถไฟนะครับ เราก็อยากจะรู้ว่ารถไฟถ้านั่งแล้วจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เราขึ้นมาป้ายเดียวครับ เราจะนั่งรถเมล์นะครับ เพื่อไปต่อรถไฟต่อแรกเราโดนไปก่อนครับ 4 เหรียญ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะทิ้งร้อยแก้วกับเชอแตมไว้นะครับ ว่าไม่เราจะลงก่อนเดี๋ยวจะปล่อยให้เขาอยู่ข้างบนไป อ้าวได้ยินเหรอเอามาเร็วลงมา
แล้วนะคะที่สถานีตงช่ง
ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปต่อรถไฟที่จะไปดิสนีย์แลนด์ช้อปปิ้งก่อนไหมไม่ไปไหมดิสนีย์แลนด์
ช้อปปิ้งก่อนคือตอนนี้อยากซื้อเคสมากแต่ไปเดินดูเฉยๆ
ไป อย่าหักห้ามใจไว้ร้อยแก้วหักห้ามใจไว้
ดิสนีย์แลนด์ท่องไว้ในใจมีของที่เราอยากได้มากกว่า
อันนี้หายอ่ะ ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอายังจะเดินเข้ามาอีกร้อยแก้ว เชิญแตมพามาใช่ไหม เราจะเอาเคสอะไร400 4 5 20 2,000ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
เราจะต่อรถไฟนะคะไปขึ้นดิสนีย์แลนด์ป๊า
ขนมเต็มปากกันอย่าพูดอีกแล้วเราอะ
เอ้า
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อ่ะไป
เราอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันนิดเดียวเองเนี่ย เรานั่งไปลงสถานีซันนี่เบย์แค่นี้เองแล้วเราก็จะนั่งรถไฟสายสีชมพู
ซันนี่เบย์
ซึ่งเป็นรถไฟมิกกี้เมาส์
อ๋อมันอยู่แค่นี้
เนี่ยถึงใช่
อย่างนี้เราเดินไป
เดี๋ยวเจอที่นู่น
เดี๋ยวเหรอ เฮ้ยไรแก้วเดี๋ยวเราเดินไปกันไหม คือรถไฟฟ้าใช่ไหม อะไรนะ เอาไปติดไป
คือตอนแรกกำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าแต่ว่าเจอร้านขนมปังน่ากินมากเลยขอแวะหน่อย
ที่มาของเราก็คือเข้ามาร้านนี้อันนี้ไหมแฮมเบอร์เกอร์ปลาอันนี้น่าจะกินกันได้3 คนนะ จริงๆเรามีอาหารมื้อนี้ที่ดิสนีย์แลนด์ทุกอย่างเลยนะแต่อย่างว่านะ มาฮ่องกงต้องกินเนาะ
นี่เราได้มาแล้ว อันนี้ทั้งหมด64 ดอลลาร์
61
โอ้ยเหรอ
ประมาณเกือบ300
เจอของในแก้วอันใหญ่ประมาณเท่าหน้าเลยอะ ลองชิมแล้วนะ
มา งั้นเดี๋ยวของป้าไม่ต้องแย่งนะ เฮ้ยอร่อย อร่อย
เมื่อกี้ป๊าย่างของหนูแล้วคราวนี้หนูย่างของป๊าได้
อันนี้อร่อยอร่อยป้ากินแล้วหอมดูหิวนะเราอ่ะ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปต่อ แล้วคือตอนนี้เราก็อยู่ใน MTR แล้ว แต่ที่เนี่ยเรียก MTR ไม่ได้เรียก MRT เหมือนที่บ้านเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งอีกแค่สถานีเดียว แล้วก็จะต่อไปอีกสายหนึ่ง แต่เป็นรถไฟมิกกี้เมาส์เข้าไปในดิสนีย์แลนด์ค่ะ
แล้วแก้วนั่งรถไฟกับนั่งรถแท็กซี่คราวที่แล้วแล้วแก้วชอบนั่งอะไร
รถไฟ
รถไฟอ่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่มันดูลำบากกว่านะกระเป๋าต้องยกไปยกมาอะไรเงี้ยนะ
ไม่เอาอะชอบนั่งรถไฟมากกว่าแบบมันแบบ feel good feel good ดีผจญภัยอยู่ที่บ้านเราสบายอยู่ที่นี่เราต้องแบบผจญภัยในโลกกว้าง
เนี่ยจากตรงนี้มาตรงนี้นะสถานีเดียวแต่มันไกลมากนะ
ไกลมาก เราถึงแล้วสถานีดิสนีย์
เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไฟ
ไปอีกสายหนึ่ง
เพื่อเข้าไปดิสนีย์แลนด์นะครับเป็นรถไฟเขาบอกว่าเป็นรถไฟดิสนีย์เนาะ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์อ้าวไปกันต่อ
ใช่
มายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง รถไฟเป็นรูปอะไร
มิกกี้เมาส์มาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟมิกกี้เมาส์ไปดิสนีย์แลนด์กันครับ คือภายในรถไฟมิกกี้เมาส์นะครับซึ่งการตกแต่งเขาคือ
มิกกี้เมาส์คือด้ามจับก็เป็นมิกกี้เมาส์ฟ้าทุกอย่างคือมิกกี้เมาส์ ถึงแล้ว
วัยรุ่นติดแกรมไงตอนนี้ ที่นี่มีแต่ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อยู่เนี่ย
วันนี้
เป็นไงแล้วแก้วเห็นดีๆยัง
ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงที่ดิสนีย์แลนด์จริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าไหนๆเราก็พักที่ดิสนีย์แลนด์แล้ว เราก็จะต้องเอาของไปเก็บก่อน เพราะว่าเราจะได้เล่นแบบเครื่องเล่นแบบสบายตัว ไม่ต้องคอยขนสัมภาระไปมา
เฮ้ยความจริงเราเล่นได้เลยนะเพราะว่าแม่เขาไม่ได้เล่นอยู่แล้วแม่เขากลัวเขาก็เฝ้าของเลยเอา
อันงั้นก็
ให้ลากไปเพื่ออะไรไหนๆก็พักก็ลองเอากระเป๋า
ของไป เออ เอาแต่จริงๆไฮไลท์ของป๊าในการมาดิสนีย์แลนด์ป๊าเคยมาแล้วแต่บอกว่าสิ่งที่ไม่เคยเลย
ไปอยากไปโรงแรม
ไม่เคยพักเลยที่รีสอร์ทดิสนีย์แลนด์เนี่ย
ใช่ไม่เคยพักเลย แต่การที่เราจะเข้าไปพักนะคะ เราก็จะต้องนั่งรถบัสไปก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะ
ทางเข้าดิสนีย์แลนด์อยู่นี่ครับแต่เราไม่เข้าเราจะต้องเดินไปทางนี้
ใช่ เราจะขึ้นรถบัสไปโรงแรมกัน ก็โรงแรมในดิสนีย์นะคะ จะมีทั้งหมด3โรงแรม แต่เราพักโรงแรมที่ชื่อว่าฮอลลีวูด
แล้วซึ่งข้างหลังเราเขาเรียกว่า
แต่จะไปทางไหน
Resort Hotel Shuttle Bus นะครับเราต้องมาขึ้นตรงนี้
มี Explorer แล้วก็มี Hollywood
ใช่ นี่ เก้าอี้เขาเท่มากเลยแกเห็นป่ะพับขึ้นไปอย่างงี้ เรามาก็นั่งได้ด้วยนี่วันนี้กี่ต่อแล้วเนี่ยไรแก้ว
โห
แต่รู้สึกว่ามันสนุกกว่านั่งแท็กซี่ใช่ไหมใจนิดนึงลูก
ใช่
อดใจหน่อย เหมือนว่าจะเดินทางหลายต่อเนาะแต่มันก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าไหร่นะ
ใช่ มันไม่รู้สึกไหนเพราะว่าอากาศมันเย็นด้วยไง
อากาศมันเย็นด้วยแล้วรถมันก็ไม่ติดด้วย
มันเหมือนเราแบบเดินในลู่วิ่งในห้องแอร์
สงสัยคลิปนี้จะต้องมีต่อ2คลิปนะคลิปนี้คือการเดินทางมา
ใช่ อีกคลิปหนึ่งเป็นการเล่น
อีกคลิปนึงเป็นการเล่น ป้าสองคนนั่นเขาทำอะไรกันอะไรแค่เขาก็ล้มทีรถเบรกทีเขาก็ล้มทีตอนนี้เราถึงโรงแรมของเราแล้วครับ
ฮอลลีวูดโฮเทล
Hollywood Hotel ที่นี่มี3โรงแรมเนาะ Hollywood Explorer แล้วก็
ใช่ ดิสนีย์แลนด์
อะไรนะ สายแปดสายแปดตอนนี้แม่เขาก็ทุลักทุเล ล้มไปล้มมา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าร้อยแก้วจะว้าวไหมหรือป้าจะว้าว
ว้าวแน่นอนหนูว่าว้าว
เป็นไงเป็นไง นิวซีแลนด์เลี้ยวทีกระเป๋าล้นทีการเดินทางมาของเราวันนี้นะครับลงออกจากกรุงเทพมา6 โมงเนาะจนมาถึงตรงเนี้ยดิสนีย์แลนด์นะครับที่ Hollywood Hotel นะครับประมาณเที่ยง
คืออย่ามานับเวลาเรานะ เพราะเรา
พอเราระเหยมากอ่ะ
แวะกินแวะอะไรตลอด
ตอนนี้เรากระเป๋ามาฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ร้อยแก้ว ร้อยแก้วอยู่ไหน
เนี่ยวูดดี้หนูชอบวูดดี้มากแล้วมันพูดได้ด้วยนะ
วูดดี้ไงอ๋อนี่ไงวูดดี้ที่เป็นพิธีกรใช่ไหม
คนละวูดดี้
อ๋อคนละวูดดี้อะ
ฟ้าฟังเสียงนะมันพูดได้ ดึงตรงนี้
เฮ้ย
นี่ดึงตรงนี้นี่แต่ถ้าแม่เห็นบัซไลท์เยียร์แม่
นี่ไงบัซไลท์เยียร์ นี่เหรอตัวเดียวกันปะ
ตัวนี้นะ349 เหรียญ
อ่ะแต่มันต้องมีกระเป๋าคู่กันอีกนะ ต้องมีกระเป๋าคู่กันนะถึงจะนพายได้ นี่ครับความสุขของเด็กนะครับถ้าได้มาดิสนีย์แลนด์นะครับพอเรามาเห็นตัวละครจริงๆอย่างเงี้ยนะ ที่เป็นของที่เขาทำออกมาขายเนี่ยนะน่าโดนไปซะทุกอย่างจริง ร้อยแก้วกับเชอแตมไปคนละชุดไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนมาเลยไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆร้อยแก้ว ร้อยแก้วเริ่มโตแล้วต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่
ถ้าอย่างนี้ได้ไหม
นี่
เอ้ยอย่างนี้ก็น่ารัก
หนูมีแบบมิกกี้เมาส์อยู่บนหัว อุ้ย
โอ้ย
ดีจังเลย โอ้ยหนาวมากเลยอ่ะ
ผมบอกแล้ว หนาวไหมเดี๋ยวป้าจะพาไปดูรถที่ป้าซื้อไว้ลูก2 คัน นี่ไงเดี๋ยวป้าจะพาร้อยแก้วไปขึ้นปราสาทร้อยแก้วไม่กิ้งไม่กิ้ง ไม่เอา กิ้งอะไรเราไม่เอาไปเข้าปราสาทดีกว่า ไปเดี๋ยวป้าพาไปเล่น ป้าพาไปนี่ก่อนเร็วไปขึ้นปราสาทก่อนเร็ว ปราสาทเจ้าหญิง ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเรามาที่นี่เพราะอะไรเรา มาฉลองวันเกิดให้เชอแตมด้วย อันนี้ก็มีสวนสาธารณะเล็กๆนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนคิดขับ ให้เด็กเล่นลงจะได้อยู่ไหมเนี่ย
คือลงขาถึงพื้นเลยอ่ะ
ขึ้นยังไงอะปราสาทเนี้ย เขาก็ต้องขึ้นทางนี้เหรอแล้วแก้วปราสาทอะ
ขึ้นทางบันไดก็ได้แต่เราชอบขับ
ระวังหัวกระแทกปราสาทบุบล่ะ
นี่ดู ไหนเอาบาร์รถที่ป๊ากับป๊าซื้อเอาไว้
มานี่แหละรถที่ป้าซื้อไว้เลยแก้ว
เนี่ยนะ
ป้าจอดไปที่นี่แหละ
คุณปู่คันนี้นะป๊า
เนี่ยรถคันนี้รถป้าซื้อไว้พอมาฮ่องกงป้าก็คันนี้ใช้
อะไรขับยังไง
มีคันหนึ่งของป้านี่มา นี่อีกคันหนึ่ง
999แคนดี้
เนี่ยป้าซื้อไว้มาฮ่องกง <laughs> มาขับรถป้าได้นะ
คันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยรถป้า
เฮ้ยมันเท่อะปู่แม็ก
นี่ไงนี่คือข้อดีของการมาพักที่โรงแรม Hollywood Hotel ในดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเพราะว่าเราจะได้มีวิวบรรยากาศอย่างนี้แล้วเราก็มีวิวทะเลอย่างนี้
มีรถสวยๆแบบนี้ หากคุณมาพักที่นี่คุณก็จะเป็นเจ้าของ
เอาอย่างนี้ก่อนดีกว่าเราไม่ได้แล้วคลิปนี้มันจะยาวมากเกินไปมาดิสนีย์แลนด์ทั้งทีมันจะต้องละเอียดขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าป้าว่าปิดคลิปก่อนดีกว่าปิดคลิปแค่นี้ก่อนคลิปนี้คือคลิปการเดินทางนะครับจากกรุงเทพมา
ปิดคลิปก่อน มาฮ่องกง
ฮ่องกง
เราพักที่
ฮอลลีว
ฮอลลีวูด
ูด
ซึ่งเขาเพิ่ง renovate ปีที่แล้ว ใหม่
ใหม่มากใหม่กริบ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 เลย
ดูจากสีก็ยังรู้นะว่าเขาเพิ่งทาแบบสดๆร้อนๆเลย
ถามคนที่เคยมาเขาบอกว่าเขาปรับปรุงใหม่
คนที่เคยมานั้นก็คือ
พี่เป้
ป้าเป้
พี่เป้เธอแตมนั่นเอง
เป้เป็นร้อยแก้วร้อยแก้วใบนิดหนึ่งคือห้องเนี่ยมีทั้งหมดแล้วคือจะไปไหน ห้องเขามีทั้งหมด2ธีมให้ถ่ายว่าร้อยแก้วอ่ะได้ห้อง
ได้ธีมอะไร
เฮ้ยแล้วเราจะทายกันตอนนี้แล้วปิดคลิปนี้หรือว่าไง
ทายไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอะไรก็มาเฉลยดีกว่าคือส่วนตัวหนูอะ
คืออ้อน่ะรู้แล้วแต่ลูกก็ยังไม่รู้
ไม่ถ้าเป็นป้าอยากมิกกี้เมาส์คืออุตส่าห์มาดิสนีย์แลนด์แล้วอ่ะป้าก็อยากมิกกี้เมาส์อ่ะ
หนูอยากมาเวล หนูอยากมาเวลอะเพราะว่าแบบหนูชอบไอรอนแมนไงหนูชอบไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนมาก
ถ้างั้นได้อะไรก็ได้ทั้งหมดแหละเพราะว่าเราต่างคนต่างชอบ
ใช่
แล้วอ้อชอบอะไร
อ้อน่ะชอบทั้งสองอย่างเลยตัดสินใจไม่ได้
แล้วถ้าใครอยากรู้นะคะว่าอะไรแก้วได้ธีมอะไรเนี่ยไปดูคลิปหน้านะคะงั้นเดี๋ยวอะไรแก้วขึ้นห้องก่อนบ๊ายบาย
ไปแก้วเลยก่อนแล้วก็จะรีบขึ้นไปไหนอ่ะป้ายังอยากจะอยู่บรรยากาศตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
อย่ารีบขึ้นไปรีบ
ทำไม
เราจะได้
ขึ้นไปเก็บของแล้วก็
รีบขึ้น
เข้าไปในพาร์ค
รีบไปดิสนีย์แลนด์
ป้าก็อยากจะนั่งเล่นแบบสวนสาธารณะเขาก็เลยแก้ว